สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม กินอินนอนรับกับเลี้ยงง่าย แต่ก็ต้องกักขังอยู่ในกรงก่อน เห็นแล้วกับพฤติกรรมเมื่อคืนก็คือ ติดก้น หรืออาจจะ น้องเพิ่งมาคืนแรก ซึ่งลุงเดียเป็นคนจับมือแรกเขาก็เลย พอไม่เห็นลุงเดียเขาก็จะร้องโวยวายแต่ก็เขานอนกับบ่าวอีสานก็หลับดีครับเมื่อคืน ตื่นแต่เช้ามืดไม่ทันว่างนะครับ แล้วก็กินเรียบร้อยครับอิ่มไม่โวยวายไม่ได้นะครับ น้องขี้เล่นเลี้ยงง่าย ไม่ขี้ไม่เหี่ยว ที่นอน มีเหี่ยวบ้างครับเมื่อคืนอาจจะตกใจครับเหี่ยวกลางหนึ่ง ครับ แต่เลี้ยงง่ายขี้เล่น แต่น้องยังกลัวกลัวโด้ครับเพราะว่าน้องยังเด็กโด้มัน ตัวโตเนาะ นั่นคือน้องกลัว พอถ้าโด้ก้าวไกลก็คือน้องจะไม่ค่อยกล้าเดินก็คือยังกลัวโด้เจ้าถิ่นเนาะ ซ่องครับ ปล่อยไม่ได้ก็คือ น้องเล็มกินไปตัวครับ เห็นกระดูกก็คือน้องงับทันทีครับลุงเดียเห็นพฤติกรรมแล้วนะแต่ลุงเดียก็ เอากระดูกออกได้ทัน ครับผม ก็เลยต้องใช้กรงไว้แบบนี้ก่อนครับปล่อยไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง ติดถนนด้วยครับ ก็เลยต้องให้น้องแบบนี้ก่อนเนาะ ต้องให้น้องอยู่แบบนี้ก่อน ต้องปรับดูพฤติกรรมก่อนครับ แต่ก็ถือว่าก็ไม่ได้ไม่อึในที่นอนก็ใช้ได้ครับผม ถือว่าเลี้ยงไม่ยาก แล้วก็ไม่มีเสียงร้องโวยวายแบบคร่ำครวญ ห้าพ่อแม่ห้าพี่น้องเลยนะครับไม่มี แค่ พอเขาเข้านอนในกรงตึงโรงเรียนมานอนที่คฤหาสน์ของหมู่น้อย ก็ไม่เห็นเขาก็มีอาการโวยวาย มานั่งดูนิด แต่ก็กลับเข้าไปนอนปกติดีครับ โดยรวมเดี๋ยวน้องจะชินไปเองครับลุงเนี่ยคิดว่าเลี้ยงง่ายไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่อยาก ตรงนี้นอนบ้ายครับอุ่นแดด <coughs> แล้วก็ร่มรื่นครับ ส่วนในหมูน้อยก็นุ่นอยู่กับแม่ก็ครับ พอดีลุงเดียอาบน้ำปั่นป้านะครับก็เดี๋ยว ก็ เดี๋ยวก็ต้องหาสายจูงไหม แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องดู ที่นอนที่ไรก็ไม่อีกทีครับผม จัดเป็นสัดส่วนเนาะว่าให้เขาอยู่ตรงไหนได้แบบไหนอันนี้จัวกล่าวครับ แต่ปกตินะครับ ที่ฟาร์มก็ปล่อยนี่คือพฤติกรรมของน้องนะคือเขาเลี้ยงแบบปล่อยเพราะว่าเขามีรั้วรอบขอบชิด เขาดูแลดีครับ ตัวโตก็เขาแยกไว้โรงเรือนอีกโรงนึง ส่วนไอ้ตัวที่ดำที่ว่าอยู่ในกรงเล็กๆนั่นคือตัวนั้นทองนะครับ ตัวนั้น เป็นรุ่นพี่ของ เจ้าสาวเสี่ยโด้นะครับคือน้องเขาทอง ซึ่งมาแบบนี้ถ้าทองก็คือเขาจะไม่ปล่อยให้มันวิ่งเล่นครับ เขาก็เลยขังในที่แคบ เดี๋ยวรู้ อาจจะแทงได้ ประมาณนี้ครับ อาจจะแทงได้ เขาก็เลยขังกรงแคบๆเพราะลุงเดียเคยมีประสบการณ์ครับเมื่อก่อนลุงเดียเลี้ยงไออาเซเชียนตัวเมียเนาะ ก็คือเขาทองซึ่งเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้เราก็เลยปล่อยให้เขาเล่นเดินตามเราปกติ ครับ จนมารู้อีกทีว่าเขาแทงครับผมแทงหมด ก็เลยไปถามคนเลี้ยงนะครับคนที่เขาเคยเลี้ยงมาแบบนี้ว่ามันเป็นไรปล่อยได้อยู่ๆมันแทงหมด สองทองสามทองแล้วก็คือเราไม่ได้ลูก สรุป ก็คือ ตอนท้องนี่ห้ามปล่อยให้เขาเล่นเที่ยวเด็ดขาดครับ แทงหมดครับ นี่ลุงเดียถึงได้รู้อ๋อมีประสบการณ์แบบนี้ครับผม ก็เลยไปเห็นเมื่อวานที่ว่าเขาขังกรงเล็กๆก็เลยเข้าใจพอก็บอกอ๋อน้องท้องอยู่ครับก็เลยเข้าใจอ๋อ ประมาณนี้ครับ แต่ส่วนในตัวนี้ก็นู่นแล้วครับอายุเขา ต้อง 7-8 เดือนครับ ตั้งจะย่างเข้าสู่วัย หนุ่มวัยสาวนะ แต่ติดสัดครั้งแรกเขาบอกว่าให้ขังไว้ก่อนไม่ต้องให้ไปยุ่งนะครับ เพราะว่าน้องฮอร์โมนอะไรยังไม่สมบูรณ์แก ประมาณแก่เด็กสาวถ้าเราพูดเป็นภาษาคนก็คือแก่เด็กสาว ให้ปล่อยไปก่อน นะครับคอยไปให้เขา ผสมได้ตอน ครั้งสองครับ แล้วเขาก็การันตีไว้แล้วว่า 10 ตัวแน่นอน ได้เป็นครึ่งโลขั้นต่ำ ขั้นต่ำนะครับ เพราะว่าเขาโครงสร้างใหญ่ FC สนใจนะครับ ปีหน้า จองได้ ลูกๆ แต่ว่าอันดับแรกตั้งชื่อให้เขาก่อน <laughs> ขำๆ นะครับอันนี้ กาพอได้อยู่เป็นเพื่อนโด้ครับผม พ่อเอกรักโด้นะ ก็เลย โด้มันอยู่ตัวเดียวมานานแล้ว ถึงพอมีดุกดิกมันก็คนละไซส์กันครับ มันก็เล่นกันไม่ได้ ประมาณนี้ ถึงโด้มันไม่เคยไปเล่นไหนครับ ไม่เคยก้าวไปในหมู่บ้าน ไม่เคยข้ามเขต มันก็จะอยู่บริเวณทุ่งนาอะไรของมัน ตัวเดียวโดดๆ จนว่านั่นแหละครับ มีตัวสีขาวมาอีกตัวนะ นั่นมันพอได้เล่น เลี้ยงง่ายครับผม ตัวนี้ไม่ยากแน่นอน ไม่ดื้อ เพราะหมาสายพันธุ์นี้มันขี้เล่นอยู่แล้วครับ ติดคน ขี้เล่น ไม่ดุ ชอบอาบน้ำ กินเก่ง ก็ชอบเล่นน้ำนะครับ หมาพันธุ์นี้นะครับ ลุงเดียเคยเห็นครับ ของเพื่อนลุงเดียห้าหกเจ็ดตัวใส่ท้ายรถกระบะ พาไปเล่นน้ำทะเลครับผม ชอบมากๆ ครับ เห็นคลื่นเห็นไรเขาโดดใส่เลยครับ ชอบ แต่เราอย่าถึงขั้นนั้นนะครับ อย่าถึงกับต้องใส่ท้ายกระบะพาไปเที่ยวทะเลเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ FC ที่ว่าไม่ได้เห็นกระบะน้ำน้องอะไรน้องนะครับ เมื่อคืนก็คือมีนะครับ แต่ว่าวิดีโอมันถ่ายไม่ติดนะครับ ให้อาหารได้เรียบร้อยครับ กินอาหารเม็ด กินอาหารกระป๋องเรียบร้อยเนาะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ รักดูแลอย่างดีเหมือนกันทุกตัวครับผม แต่ตอนนี้น้องเพิ่งมาก็ต้องจำกัดบริเวณก่อนครับ เข้าใจนะครับ FC โอเคครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ให้น้องได้พักผ่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ด้วยนะครับ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม